นายมี loadout ยังเปิดตัวออกมา นายมี loadout แล้วนี่หว่า เฮ้ยมันโหสะบัดมาเกือบร่วง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับปืน เอส เอ็ม จี ของภาคโควอนะครับ มันคือปืน เอ เค เจ็ดสี่ ยู นั่นเองนะครับ หรือเป็น เอ เค เวอร์ชัน เอส เอ็ม จี นั่นแหละ ปืนนี้นะครับ damage มันจะใกล้เคียงกับ แม็ก สิบ เลยนะครับ แต่ว่าจะคล่องน้อยกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าระยะการยิงเนี่ยดีกว่านะครับ แต่ก็ดีดกว่าด้วยเช่นกันนะครับปืนนี้ โอเค ไม่รอช้าเรามาดูของแต่งกันเลย บาเรลผมใช้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตัว Task Force อันนี้จะบวก damage ระยะ damage แล้วก็ Bullet Velocity นะครับ Under Barrel ใช้ตัวเกือบสุดท้ายครับ อันนี้คุม recoil ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ เหมือนเดิมเลย ของดีนะฮะ แล้วก็ muzzle เป็น mono เพิ่มระยะ damage เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ ชิ้นต่อมาเป็น rear grip นะครับ อันนี้จะใส่เพิ่มเล็งเร็วนะ เพราะว่าปืนนี้เนี่ยมันจะเล็งช้านิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับ เอส เอ็ม จี ของภาคโควอปืนอื่นๆนะครับ เลยต้องใส่ช่วยให้มันหน่อยนะ แล้วก็กระสุนนะครับผมใส่เป็น ห้าสิบ นัด Fast Mag นะครับ แต่ถ้าใส่อันนี้แล้วยังรู้สึกว่ายังเล็งช้าอยู่เราลดไปใส่ สี่สิบ ก็ได้นะครับ เพราะว่าปืนนี้ fire rate มันไม่ได้ลั่นเร็วมากนะครับ สี่สิบ นัดก็พอยิงแหละ โอเค ของแต่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เอาไปเล่นปืนนี้ก็คุมยากกว่า แม็ก สิบ อยู่นิดเดียวนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยใกล้เคียงกันเลยครับ ใครที่เบื่อ แม็ก สิบ ก็ไปลอง เอ เค เจ็ดสี่ ยู นะครับ สนุกเหมือนกันนะครับ ยิงได้เลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากเห็นผมเล่นปืนอะไรแต่งแบบไหนขอเข้ามาได้เหมือนเดิมเลย คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลองเล่นดูนะ เฮ้ยนี่ใครอ่ะ ยังอยู่อ่ะ หนึ่งนัดไป เฟี้ยวเฟี้ยว มีความมักแล้วมังเฟี้ยวเราอ่ะ แต่ขอแบบแรงๆไปเลยยิงชนะอีกแล้ว นายแต่ยิงเรา ไอ้แบนดรอน เราจำได้ เฮ้ยสิบล้อไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาคันใหม่ก็ได้ครับ รถที่ปลอดภัยเราลงมาจากสิบล้อก็ เอส ยู วี นะครับ โลเวอร์เนี่ยมันอย่างกับเนื้อหุ้มเหล็ก มีแค่แบบไอ้ตะแกรงเหล็กโง่ๆกันกระสุนนิดนึงอะ สิบล้อนี่มันของแรงในโซโล่จริงๆเลย เราไปไหนดี บอลตี้ไม่มีเลยอะไปเก็บรถเอาก่อนแล้วกัน มีรถมา แต่สิบล้อคันหน้าเนี่ยมันแบบกลิ่นแบบแรงจัดเลยว่ะทุกคน มีโทฟี่ด้วยอะ ลงแบบจะแตกวะ กลิ่นมันแรง คิดว่าเรือนั้นน่าจะเป็นเรือที่ไม่ขน อะไรสักอย่างมาพังเมืองก็ คงเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงกันนะ จากเรือเข้าแบบเนี้ย กันหัวก่อนแล้วเฮ้ยมีคน จอดจอดจอด เดี๋ยวให้สิบล้อมันแบบว่ากดไอตันได้ยัง นี่แหละคันนี้แหละ ว้าวว้าวว้าวตั้งนานนายไม่ยิงอ่ะโอ้ มาแล้ว มาแล้วเออข้ามสะพานด้วยเฮ้ยมันเห็นรถว่ะ อืม ไม่มีคนใกล้ๆให้ยิงเลยอะแบบเนี้ย มีแต่แบบขับรถกันไปขับรถกันมา ขึ้นข้างหน้าเลยกัน
อยากให้ ดี เอ็ม อาร์ ได้บัฟจัง
อุ้ยโหมีสไนอีกแล้วมีซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งทำไมตรงนี้มัน โดนเยอะขนาดนี้ล่ะเพื่อน นายทำอะไรเขาเนี่ย โว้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 เบาเพื่อนเบาเบาเบามีสไนล็อกนายอยู่นะน่ะนายเหม็นสไนหรือไง เรามาแล้ว เรามาอย่างห้าว <laughs> ตาย ไป โอ้โหรถ อย่างเท่เอาออกไงวะเนี่ย มันไปอยู่ท่านี้ได้วะเนี่ยมันกำลังไหลอยู่เราจะไม่ยอมเสียสิบล้อคันนี้ไปจริงๆอ่ะ เอส ยู วี ก็ได้วะเฮ้ยถ้าไม่มีรถตรงนี้แบบไม่มีแล้วนะไม่ เรามีหน้ากาก บึ๊บ หน้ากากของนอกกายซื้อได้ครับรถซื้อไม่ได้ เฮ้ย เนียนนะเราเนียนนะเราไปนี่ต่อ ดูสิเจ็ดสี่ยูจะเคมไงออกไปข้างนอก damage แบบจะกากไหม ได้อยู่ โอ้ยจ้าสไนอีกแล้วโอ้โหคมด้วยนัดเดียวเพื่อนอย่านะ อย่านะ อืมมีเซลล์อีกแล้วอะขึ้นไปซ้ำไม่ทัน เฮ้ยนู่นก็สไนโอ้โห ไฟ วิบวับ ไปละไปตัวที่อยู่บนพื้นดีกว่าครับ ฉันเห็นหัวนายแวบๆไอ้นักโทษหรือเปล่า ชุดนายเหมือนนักโทษเลย ไอ้นักโทษ โอ้โหรถกูขึ้นได้ปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไอ้ตัวสไนที่ผมยิงรอบแรกเดี๋ยวมันก็ลงมาละ เอ้ามีคนเก็บ bounty ผมไป ไอ้นักโทษแน่นอนเลย นี่ไงโอ้โห ว่าไงเพื่อน ไปสิบล้อก่อน ตัวหัวโล้นอ่ะกับตัว Battle Pass เวลร้อยของซีซั่นเนี้ยอันเนี้ยผมจะนับว่าเป็นตัวนักโทษนะครับเพราะ ชุดมันเหมือนนักโทษ โอ้โหสิบล้อ เลือดน่าเป็นห่วงชิบหายเลย เองไปผ่านอะไรมาวะเนี่ย เราดอยสิบล้อเข้าไปเรื่อยๆเฮ้ยมีฟ้าผ่าด้วยเหรอ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ปาด มันโดนคนขวามือผมยิงมา แถวสิบล้อหรือเปล่านะ เปิดโหมดดอยรถ โอ้โหเลือดอย่างเฟี้ยวคันนี้ วางสิบล้อวอก่อนเฮ้ยเนี่ยไงเฮ้ยผมขับมาไม่เห็นได้ไงวะ แล้วนะระยะนี้อย่าว่าผมเลยวะยังไงก็ต้องเอาฟาร์มัสยิงกับมันอยากเอา เอ เค ยิงอยู่นะ เนี่ยเราไม่ติดเล่นแล้วเป็นไง ผมซื้ออยากซื้อ ยู วี มากเลยเว้ยแต่ผมแบบเสียวตัวดักบังเกอร์อะ ผมแต่งนี่ผมเซ็งเลยนะ เช็คก่อนแล้วกัน ซื้อให้หมดครับเราเข้าช็อปครั้งสุดท้าย โอเค ประมาณนี้ เราจำไว้ก่อนเราเมมไว้ในหัวนะครับช่วยผมจำด้วยนะ ตรงนี้สองตัวไว้นี่ก่อนดีกว่า ปะตะตามปามปะตะตามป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 าม โอ้เกือบแล้ว ว่าแล้วสตันไม่โดนข้างบนมันต้องลงมานะครับ โอเคของนี่ลัมเบอร์ผมมาสองตัวนี้อีกสองตัวใช่ป่ะ เลือดรถยังดีอยู่เลยว่ะ เดี๋ยวเรารอวงตบนะครับเราไม่ต้องเข้าไปหา เราค่อยๆเหลียวหลังมองไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยไอ้สองตัวหลังมันหายไปไหนวะ เฮ้ยนั่นไงโอ้โหถือโล่มาด้วยทุกคน เอาวะเราเจอนักรบว่ะ เราเจอนักรบว่ะ แอร์ไตเลยปะแอร์ไตเก็บไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยเขา no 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 รอดรอดรอด โอ้ยเฮียมาอยู่ข้างหน้า บัสซอบ โอ้ยดวงแข็งเฮ้ยใครลงคัตเตอร์ใส่รถ รถที่รักของฉัน ในเมื่อรถฉันแตกแล้วฉันต้องทำอย่างไร เอาละเปิดวิชาดีจาจานแดงวิ่งนะครับตอนนี้เราไม่ไม่มีตัวตนนะครับในสายตาศัตรูไปแล้ว เดี๋ยวไม่โดนสักเม็ด สักเม็ดก็ไม่เข้าหน้า โดนกระสุนก็ไม่เจ็บครับจังหวะนี้ นี่เราวงนี้ติ่มเลยอะกลายเป็นติ่มเลยอะผมอะ มันมีคนลงคัตเตอร์ใส่ผมอะแสดงว่ามันต้องมีคนอยู่ริมๆประมาณเนี้ย มันหมายปองสิบล้อผมอะ หมายปองที่จะทำร้าย เดี๋ยวผมขอไม่อ่านแชทแป๊บหนึ่งแล้วกัน โฟกัสตกก่อนนะครับ กุยวงเราเฉย แต่ไม่มีหินเล่นเลยวะแป๊บหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย โซนนี้ได้อยู่ ผมเสียวตัวขวาเนี่ยถ้ามันมีป่าอะไรอย่างงี้นะผมผมแตกแล้วเนี่ย ผมโคตรไม่ถูกโฉลกกับป่าอย่างนี้เลย สามตัวเอง อะไรผมต้องทำหัวโตๆแล้วล่ะ เฮ้ยคอสูงๆสิ ทุกคนกัน ยืดคอไว้ จะใช้แผนเล็ดเต็มไฟดีไหมทุกคน เราไม่มีเซลฟ์แล้วด้วย เอ๊ะมันมีทนายซ้ายมือเลย เราเปิดตัวไปเลยนะครับว่าเราอยู่ในนี้ ถ้าเราเราไปนอนติ่มเนี่ยเราจะไม่เห็นคนเข้า แต่ว่าขวาก็ต้องมีว่ะแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะผมไม่รู้ เฮ้ย ใช่เปล่าอ้าวเรียบร้อยมาร์คโดนออกมา ไอ้นักโทษ พี่แต่งปืนมาซ้ำศพหรือเปล่าครับ เอ เค เจ็ดสี่ ยู พี่อ่ะ เออ เฮ้ยอีกตัวนึงอ่ะอ๋อเนี่ยไง sniper อู้ อู้ ฟางเบิดไปแล้ว no แตก เฮ้ยไม่แตกได้ไงวะ โอ้ เจ็ดสี่ ยู มันเอาให้ว่ะ ว้าว เจ็ดสี่ ยู มันเอาให้ว่ะทุกคน damage อย่างรวดเร็ว งาม ตั้งใจเลย เหลือวงท้ายตั้งใจเลย